ได้เลยต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทย ความยาวประมาณ ห้าพัน คำเกี่ยวกับ Asmani Rocket สองพันยี่สิบหก Thailand พร้อมรายละเอียดราคาโดยไม่มีหัวข้อหรือชื่อช่องใช้สำนวนแบบเล่าเรื่องสำหรับช่อง Focus on Bam และเริ่มต้นด้วย intro ของช่อง ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Focus on Bam วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกอีกหนึ่งขีปนาวุธทรงพลังที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก กับอัตมานี Rocket สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทยที่หลายคนต่างตั้งคำถามว่านี่คือจรวดที่อันตรายที่สุดในคลังแสงไทยหรือไม่ ทำไมจึงถูกพัฒนาอย่างเงียบๆแต่พอเปิดตัวกลับเขย่าวงการยุทโธปกรณ์ และที่สำคัญราคาของมันจะอยู่ที่เท่าไหร่พร้อมศักยภาพระดับไหนวันนี้แบมมาจะพาทุกคนมารู้จักกันแบบละเอียดแบบที่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อน ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะว่าโครงการอัตมานีเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างจรวดสมรรถนะสูงสำหรับใช้ในเชิงยุทธศาสตร์ระยะกลางถึงไกล โดยเน้นความแม่นยำความเร็วและการใช้งานในหลายรูปแบบทั้งจากฐานยิงภาคพื้น และฐานยิงเคลื่อนที่จุดที่ทำให้อัตมานี Rocket กลายเป็นที่จับตา คือเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยระบบ hybrid propulsion แบบกึ่งพลังงานเคมีและแรงดันพลาสมา ซึ่งเป็นการพัฒนาที่แหวกแนวจากจรวดแบบเดิมที่เราเคยเห็นในไทย ตัวโครงสร้างของอัตมานีทำจากวัสดุคอมโพสิตไทเทเนียมเคฟลาร์ชนิดพิเศษที่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นเก่าแต่แข็งแรงกว่า สอง เท่าช่วยให้สามารถบรรทุกหัวรบได้มากขึ้นโดยไม่เพิ่มน้ำหนักรวม จรวดรุ่นนี้มีระยะยิงไกลสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และสามารถพุ่งขึ้นสูงถึงระดับชั้นบรรยากาศชั้นกลางในเวลาไม่ถึง แปดสิบ วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่แมค สี่จุดสอง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับขีปนาวุธไทย ในส่วนของหัวรบมีทั้งหัวรบแรงระเบิดสูงแบบ H High Explosive และหัวรบเจาะเกราะแบบ HEAT ที่พัฒนาขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีการนำวิถีด้วยเรดาร์คลื่นสั้นและอินฟราเรดควบคู่กัน ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในระดับนาทีสุดท้ายแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย รวมถึงการต้านสัญญาณรบกวนจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึก สิ่งที่ทำให้จรวดอัตมานี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นที่สุดคือระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่ใช้ เอ ไอ Tactical Guidance ที่สามารถวิเคราะห์ตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์พร้อมกับคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดในการยิง โดยใช้ข้อมูลจากดาวเทียมของระบบ จี ไอ เอ็ม เอส ที Global Integrated Military Satellite Thai Division ซึ่งเป็นระบบที่พัฒนาโดยไทยร่วมกับประเทศพันธมิตร ทำให้แม้จะยิงจากระยะไกลก็สามารถควบคุมทิศทางให้แม่นยำระดับ บวกหรือลบ หนึ่งจุดห้า เมตร เมื่อพูดถึงจรวดแน่นอนว่าเรื่องความปลอดภัยและการเคลื่อนย้ายต้องมาก่อน จรวดอัตมานีสามารถถอดแยกชิ้นส่วนได้ภายในเวลา สิบห้า นาที และสามารถประกอบพร้อมยิงในเวลาไม่เกิน สิบสอง นาที โดยสามารถติดตั้งบนรถลำเลียงชนิด อาร์ เอ็ม เอ็ม แปด Rocket Mobile Mount รุ่นใหม่ของไทย ซึ่งสามารถวิ่งได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือทะเลทราย ในด้านการผลิตจรวดอัตมานี สองพันยี่สิบหก ผลิตโดยโรงงานขององค์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีระบบขับดันขั้นสูง โดยใช้อะไหล่ภายในประเทศถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และนำเข้าจากพันธมิตรเพียงบางส่วน เช่นระบบ Guidance Chip และเซ็นเซอร์บางตัวจากญี่ปุ่นและเยอรมนี ด้านต้นทุนต่อหน่วยจรวดอัตมานีมีต้นทุนการผลิตต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ล้านบาท โดยยังไม่รวมระบบยิงแต่ถ้าคิดทั้งระบบต่อหนึ่งชุดยิงแบบครบวงจร รถยิง ระบบควบคุม จรวดพร้อมยิง สี่ ลูก จะมีราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ซึ่งถือว่าไม่สูงนักเมื่อเทียบกับขีปนาวุธระยะกลางของต่างประเทศ โดยในปี สองพันยี่สิบหก ทางกองทัพไทยตั้งเป้าผลิตทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลูกภายในเฟสแรก และขยายเป็น สามร้อย ลูกภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบแปด จรวดอัตมานียังสามารถใช้ร่วมกับระบบ ซี ซี ไอ เอส อาร์ ซึ่งเป็นระบบบัญชาการควบคุมแบบรวมศูนย์ที่ช่วยให้ทหารภาคสนามสามารถสั่งยิงได้ โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากศูนย์กลางในสถานการณ์ฉุกเฉิน และในอนาคตจะมีการติดตั้งระบบ Launch Detection แบบ เอ ไอ เพื่อช่วยคาดการณ์เส้นทางจรวดฝ่ายตรงข้ามและตอบโต้ภายใน ห้า วินาที นอกจากนั้นอัตมานี Rocket ยังมีแผนพัฒนาเวอร์ชันอากาศยิง Air to Surface สำหรับติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก Viper และ เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ไทยมีขีปนาวุธระยะกลางแบบยิงจากอากาศที่ผลิตเองภายในประเทศ ด้านการฝึกอบรมทหารที่ปฏิบัติหน้าที่กับระบบอัตมานีจะต้องผ่านการฝึกกับเครื่องจำลองสถานการณ์ Simulator และการยิงจริงที่สนามทดสอบภาคตะวันออก โดยการฝึกจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า หก เดือนต่อรุ่นนอกจากนี้ยังมีการออกแบบระบบฝึกระยะไกลผ่านระบบ วี อาร์ เพื่อให้สามารถซ้อมยิงได้ทุกสถานการณ์ สำหรับการส่งออกขณะนี้มี สอง ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แสดงความสนใจในจรวดอัตมานี ได้แก่ฟิลิปปินส์และเวียดนาม ซึ่งอยู่ระหว่างเจรจาเพื่อผลิตในลักษณะ Company Production โดยถ้าสำเร็จจะกลายเป็นขีปนาวุธไทยรุ่นแรกที่ส่งออกในระดับภูมิภาค และอาจนำรายได้กลับประเทศมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทในช่วง สาม ปีแรก สำหรับประชาชนทั่วไปหรือผู้ที่สนใจด้านเทคโนโลยี นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยกำลังพัฒนาขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์ขึ้นมาอย่างเงียบๆแต่มั่นคงและจริงจังเทคโนโลยีที่เคยคิดว่าอยู่แค่ในมหาอำนาจ ก็เริ่มมาปรากฏในอุตสาหกรรมป้องกันของไทยมากขึ้นเรื่อยๆ อัตมานี Rocket ไม่ใช่แค่จรวดแต่มันคือตัวแทนของวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงใหม่ของประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การมีขีดความสามารถเชิงรุกที่สามารถป้องกันประเทศจากภัยคุกคามในอนาคต ทั้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์และความมั่นคงทางเทคโนโลยี และทั้งหมดนี้คือข้อมูลแบบเจาะลึกเกี่ยวกับ อัสมานี Rocket สองพันยี่สิบหก จากประเทศไทยที่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่มีความสำคัญและเปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอาเซียน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจเทคโนโลยีด้านการทหารของไทยด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการให้ผมสร้างชื่อคลิปและแฮชแท็กพร้อมคำอธิบายคลิปสำหรับวิดีโอนี้ด้วยบอกได้เลยครับ